มีคนถามผมว่าทำไมทำงานสองเบสสองปีถึงได้รถยนต์สามคัน รถ เอ็ม จี ในเดือนที่หนึ่ง และในปี หนึ่งผมก็ได้รถเบนซ์และหลังจากนั้นผมก็ออกคันที่สามคือ รถ ซูซูกิเซียสเพราะฉะนั้นเราถามตัวเองดูสิครับว่าเราไม่ทำงานเบนซ์เราไปทำงานอื่นแต่ทำงานอะไรอะครับที่จะมีโอกาสได้รถฟรีและไม่ได้คันเดียวนะครับเราจะได้ตลอดชีวิตและเงื่อนไขการอยากได้ง่ายๆครับเพียงแค่เปลี่ยนที่กินกาแฟ ซึ่งเรากินอยู่แล้วแต่กาแฟทั่วไปไม่ช่วยเรื่องความดันเบาหวานไม่ช่วยเรื่องทำให้เราหนุ่มขึ้นแต่กาแฟโสมเห็ดหลินจือของบริษัท Best Power สามารถทำให้เราหนุ่มขึ้นสาวขึ้นลดความดันเบาหวานทำให้เรามีแรงหลังจากนั้นเราก็ไปหาผู้เสพซึ่งเสพอยู่เต็มเมืองมาเสพกับเบสเราแล้วเงื่อนไขการได้รถยนต์ฟรีหาผู้เสพนะครับแล้วไปขายต่อแค่ห้าคนเท่านั้นเองแล้วเราจะได้รถฟรีตลอดชีวิตครับสนใจทักหากันครับ